คนที่จะเข้ามาเป็นคู่รักคู่ครองคนสุดท้ายของคุณคือใครคะ พลังงานเขาเป็นแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คลิปนี้ โอสี่ไม้เท้า ราชาดาบ และแปดเหรียญ เป็นพลังงานที่อบอุ่นมากๆเลยนะคะ สี่ไม้เท้า เป็นพลังงานธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ราชาดาบ ธาตุลม ราศีมิถุนตุลกุมนะคะ แปดเหรียญธาตุดินความหนักแน่น มังกรพฤษภกัน คนคนนี้ไม่ว่าจะเป็นเพศผู้หญิงเพศชายหรือเพศไหนนะคะ เขาจะเป็นคนที่อบอุ่น เป็นคนที่รักครอบครัวมากๆ เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับ คนรักหรือครอบครัวมากๆเลยนะคะ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อคนที่เขารักและ คนที่อยู่ในครอบครัวหรือคนที่อยู่ในปกครองของเขานะคะ ลูกน้องบริวารของเขา คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่หนักแน่นมั่นคง เป็นคนที่มองอนาคตไกล เป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยพูด แต่ว่าเวลาพูดเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะคะ เป็นคนชัดเจนในตัวเอง เป็นคนชัดเจนในตัวคนอื่น เป็นคนสร้างฐานะที่มั่นคงมาด้วยตัวเองนะคะ บางคนเป็นเจ้าของกิจการ บางคนเป็นหัวหน้านะคะ หรือเป็นคนที่มีอำนาจในการสั่งการ เป็นคนเด็ดขาดมากๆ คนคนนี้นะคะ ค่อนข้างมีตรรกะในความคิด คิดอะไรที่มันเป็นรูปธรรมเป็นส่วนมาก เวลาทำอะไรนะคะ จะคิดแล้วคิดอีก คิดอย่างถี่ถ้วน เป็นคนที่ไม่ชอบพูด แต่เป็นคนที่ชอบลงมือทำมากกว่า การกระทำสำคัญสำหรับคนนี้มากๆนะคะ อาจจะเป็นคนที่ไม่ใช่พูดจาพูดเพราะอ่อนหวาน ออกจะตรงๆด้วยซ้ำนะคะ คิดยังไงพูดอย่างนั้น แล้วบางครั้งพูดตรงพูดแรงพูดแทงใจคนนะคะ แต่ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยพูดหรอกนะคะ พูดแต่เฉพาะในสิ่งที่เขาต้องพูดหรือว่าเป็นงานเป็นการ แสดงออกทางอารมณ์ของความรักเนี่ยไม่ค่อยเก่ง ฉะนั้น คุณอาจจะไม่ค่อยเห็นโมเมนต์หวานๆมุ้งมิ้งของเขานะคะ แต่ถามว่ามีไหม มีค่ะ สี่ไม้เท้าเป็นช่วงเวลาที่พิเศษ เขาก็จะมีช่วงเวลาแบบนั้นบ้างนะคะ ถ้าคุณได้พบได้เจอกับคนคนนี้นะคะ หรือว่าได้ใช้ชีวิตร่วมกัน คุณจะมีความสุขกายสบายใจมากๆ เขาจะดูแลคุณอย่างดีที่สุดนะคะ คุณจะเป็นคู่ที่ส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตให้กันและกันในทุกๆด้านเลย ขอให้คุณรับพลังงานดีๆ ขอให้คุณมีความสุขความสมหวัง เจอความรักที่ดี เจอคนรักที่ดีๆ สมหวังสมปรารถนาทุกประการค่ะ สวัสดีค่ะ